สนับสนุนรายการโดย กาแฟสวคอฟฟี่พลัส28 หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ต้องกาแฟสว บีโอแคลมีตัวยาแคลเซียมซิเตรตช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน จากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ยอดแห่งนักประดิษฐ์วาทกรรมคงคิดอะไรไม่ทันแล้วในวันนี้ปิยบุตรถึงกับยกคำสอนของอดีตร่ายยาวว่าหนทางพิสูจน์ม้าและกาลเวลาพิสูจน์คนใครถอยและใครทนพิสูจน์ได้เมื่อภัยมาปลอบประโลมจิตใจพิธาชัยธวัฒน์และมวลชนด้อมส้ม เลขาขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์ยืนยันหลักการเหนียวแน่นพร้อมเป็นฝ่ายค้านร่วมกับก้าวไกลขณะที่แนวโน้มการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 4 สิงหานี้อาจเลื่อนไปเพราะเพื่อไทยดิวพรรคสองลุงไม่ลงตัวและทำไม่ได้ส่วนม้าศึกตัวที่ 3 ในนามหนูอนุทินกำลังมาแรงแซงทุกโค้ง แสนสิริเดือดจัดออกแถลงการโต้กลับชูวิทย์แย้งว่าไม่เคยทำผิดกฎหมายภาษีและเศรษฐาก็มีหน้าที่เพียงแค่เซ็นชื่อเท่านั้น ผลสำรวจล่าสุดชี้ว่ากรุงเทพติดอันดับ1ใน 10 เมืองที่มีนักท่องเที่ยวไปเยือนมากที่สุดในโลกสำรวจโดย IQ Vice Daily เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและขณะนี้มีอีกหลายโผล่ท่องเที่ยวที่สำรวจก่อนหน้านี้ก็ไปในทิศทางเดียวกัน จีนเตรียมใช้กฎหมายห้ามเด็กต่ำกว่า 18 ปีเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหลัง 4 ทุ่มเพื่อควบคุมไม่ให้เด็กติดมือถือ ไต้หวันสั่งปิดร้านค้าและโรงเรียนเตรียมรับมือไต้ฝุ่นขนุนเข้าถล่มวันนี้ เอกสารที่เพิ่งถูกเปิดเผยชี้ว่าฮันเตอร์ไบเดนลูกชายประธานาธิบดีสหรัฐมีรายได้มากกว่า 4 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐจากบริษัทพลังงานยูเครนบริษัทเอกชนในจีนและแหล่งอื่นๆในช่วง 2 ปีที่เขาติดยา เทเลอร์ สวิฟต์ทำทีมงานปลื้มมอบโบนัสหลายล้านดอลลาร์ให้กับทุกคนที่ทำงานในทัวร์คอนเสิร์ตในสหรัฐตั้งแต่คนขับรถบรรทุกยันแม่ครัว เที่ยงตรงคงมั่นทันโลกทันสถานการณ์ไปกับท็อปข่าวเที่ยงโดยนิธิตราชอพยัคฆ์อัญชลีไพลีรักษ์และฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอที่มูโนะก็เช่นกันทหารข้าราชการฝ่ายปกครองเร่งระดมสรรพกำลังฟื้นฟูมูโนะให้คืนกลับมา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ท็อปข่าวเที่ยงกับอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะ
ลิธิตราชาวพยัคฆ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะขอเริ่มต้นกันด้วยข่าวคุณทักษิณชินวัตรค่ะ เพราะว่าเช้านั้นจะมีสถานการณ์หนึ่งพอก่อนเที่ยงก็มีอีกสถานการณ์หนึ่งค่ะ ตลอดเช้าของวันนี้มีข่าวว่าคุณทักษิณเลื่อนกลับไทย ซึ่งก็มีซุ้มมีเสียงของหลายฝ่าย สอดรับกันว่าคุณทักษิณนั้นเลื่อนกลับไทยนะคะ ตอนแรกเลยในตอนเช้า โดยมีข่าวสะพัดมาตั้งแต่รายการเช้าของคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์จนถึงสำนักข่าวต่างๆ ก็ให้การต้องตรงกันว่าแหล่งข่าวกล่าวว่าคุณทักษิณนั้นเลื่อนกลับไทย เขาบอกว่ากำหนดการเดิม 10 สิงหาคมนี้ที่จะลงที่ดอนเมือง ตรงปลายรันเวย์ที่เป็นที่จอดรถของ private jet ปรากฏว่าคุณทักษิณจะเลื่อนกลับไปไม่มีกำหนด จนกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จจึงจะบอกกำหนดอีกครั้งหนึ่งคือเช้าวันนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะคุณทักษิณเลื่อนกลับไทย แล้วคนก็ไปถามคุณสุทินคลังแสงจากกระแสข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยกำหนดจะกลับ 10 วันนี้ 10 สิงหาคมนี้แล้วเลื่อนกลับไปก่อนใช่หรือไม่ อันเนื่องมาจากสาเหตุความวุ่นวายทางการเมือง มีผู้ชุมนุมออกมาต่อต้าน โดยเฉพาะบุกเข้าถึงพรรคเพื่อไทย2ครั้ง2คราว ตั้งแต่ก่อนฉีก MOU จนถึงฉีก MOU แปลกพรรคร่วมรัฐบาล แล้วจะไปจับขั้วกับรัฐบาลเดิม เพื่อขอเสียงให้จัดตั้งรัฐบาลได้ ก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นมาคุณสุทินคลังแสงบอกว่า คือ ถึงกระแสข่าวการเลื่อนกลับไทยของคุณทักษิณนั้น คุณสุทินอ้างว่ายังไม่เห็นข่าว และตอนนี้พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญคือโฟกัสไปกับการจัดตั้งรัฐบาลและการ